บุคคลใดให้ทานในตนเอง แต่ไม่ชักชวนคนอื่น ตายแล้วจากชาตินี้เกิดไปชาติใหม่ จะเป็นคนมีความร่ำรวยมากแต่ไม่มีพวกพ้อง บุคคลใดทำบุญได้ไม่ทำบุญได้ตนเอง แต่ชอบชวนคนอื่นอย่างพวกทายก พวกทายกน่ะส่วนใหญ่ ไม่ค่อยทำบุญนัก แต่ที่ท่านท่านทำบุญมากก็มีนะไม่ใช่ทุกคน ชอบบอกบุญกับชาวบ้านให้เขาทำบุญกัน แต่ตัวเองไม่ทำถ้าอย่างนี้ตายจากชาตินี้ไปแล้วไปเกิดชาติใหม่จะเป็นคนจน แต่ว่ามีพรรคพวกมากพออาศัยได้ บุคคลใดทำบุญด้วยตนเองด้วย ชักชวนบุคคลอื่นด้วย ทำบุญร่วมกัน ตายแล้วจากชาตินี้ไปเกิดชาติใหม่ จะเป็นคนร่ำรวยด้วยจะมีพรรคพวกมากด้วย บุคคลใดไม่ทำบุญไม่ให้ทานเลย แล้วก็ไม่ชวนใครให้ทานด้วย ตายจากชาตินี้ไปแล้วจะยากจนเข็ญใจและไร้พวกผลไร้พวก สนับสนุน ไร้พวกไร้คนสงเคราะห์